ตำรวจไทยชายชาญ ตำรวจไทยน้ำใจหาญกล้า ตำรวจไทยบูชามั่นศรัทธารักชาติยิ่งใหญ่ ตำรวจไทยดำรงเชิดชูธงไทย ทั้งวิญญาณกายใจยอมให้ยอมพลี พิทักษ์ชาติศาสนามหากษัตริย์ พิทักษ์รัฐประชาชาติด้วยชีวิต หากไปทาง
หลาย รู้สึกสำนึกและทราบ
ผู้บน
ราชกุศลก่อนนะครับ ก่อนที่จะรับท่านนายกนะครับ นายก
ครับ ตำรวจท่าน นักเต้นบาสลบนะครับเข้าแถวตามหมายเลขที่ป้ายที่ติดไว้นะครับ จากนั้นหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ข้าราช
ท่าน นักเต้นบาสลบนะครับ เข้าแถวตามหมายเลขที่ป้ายที่ติดไว้นะครับ จากนั้นหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ข้าราช
โอ้โห ยี่ห้ออะไรเอ่ย
ยี่ห้ออะไรแอค
อย่าเพิ่งไปนะครับ รางวัลเนี่ยโอ้สุดยอดจริงๆ
ถือดีถือดีลูก
เอาเดี๋ยวดิคุณถ่ายรูปก่อน
กับยายจืดดียายแหลมยังมาไม่ถึงเนี่ย
ขณะนี้นักฟุตบอลทั้งสองกำลังแย่งลูกกันอยู่
อ้าวเขาแย่งไปทำอะไรอ่ะ
แย่งไปแย่งมาเตะไปเตะ